สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ คืนวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีฟสวิชทาวน์เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยคริสตัลพาเลซได้ประตูจากมาเตต้าในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ส่วนเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากวาร์ดี้นาทีที่สอง เอลคานุสนาทีที่ หกสิบเอ็ด และดาก้านาทีที่ เก้าสิบ ในขณะที่เวสต์แฮมได้ประตูจากฟูครุกในนาทีที่ เก้าสิบ บวกสาม จากนั้นไปดูกันที่ผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันแพ้เชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า โดยเซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจากอาริโบนาทีที่ สิบเอ็ด ส่วนเชลซีได้ ห้า ประตูมาจากดีซาซี่นาทีที่ เจ็ด เอ็นคุนคูนาทีที่ สิบเจ็ด มาดูเอเก้นาทีที่ สามสิบสี่ พาเมอร์นาทีที่ เจ็ดสิบหก และซานโชนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอกับลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อ สาม นิวคาสเซิลได้ประตูจากอิซักนาทีที่ สามสิบห้า กอร์ดอนนาทีที่ หกสิบสอง และแชร์นาทีที่ เก้าสิบ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากโจนส์นาทีที่ หกสิบ และอีก สอง ประตูมาจากซาร่านาทีที่ หกสิบแปด และ แปดสิบสาม ในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยแมนซิตี้ได้ สาม ประตูมาจากซินวานาทีที่ แปด เดอบรอยนาทีที่ สามสิบเอ็ด และโดกูนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เอเวอร์ตันเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตันไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เอเวอร์ตันได้ประตูจากยังนาทีที่ สิบ มังกาล่านาทีที่ สามสิบสาม ส่วนอีก สอง ประตูเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของดอสันนาทีที่ สี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบสอง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สาม ประตูต่อ หนึ่ง วิลล่าได้ประตูจากโรเจอร์สนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และการยิงจุดโทษของวัตกินส์นาทีที่ ยี่สิบแปด รวมทั้งแคชในนาทีที่ สามสิบสี่ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ หนึ่ง ประตูมาจากดัมสการ์ดนาทีที่ ห้าสิบสี่ คู่บิ๊กแมตช์ค่ะ อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ ศูนย์ อาร์เซนอลได้ประตูจากทิมเบอร์นาทีที่ ห้าสิบสี่ และซาลีบาในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม จากนั้นไปดูกันที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงลงแข่ง สิบสี่ นัดมี สามสิบห้า แต้ม ตามมาด้วยเชลซีอันดับที่ สอง ค่ะ มี ยี่สิบแปด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ สาม คือทางด้านของอาร์เซนอลนะคะ แต่ผลต่างประตูได้เสียเชลซีดีกว่า ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่ สี่ ค่ะ มี ยี่สิบหก แต้ม ไบรตันอันดับ ห้า แข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม แต้มนะคะ นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ หก ค่ะ ยี่สิบสอง แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ เจ็ด คือแอสตันวิลล่า อันดับที่แปด ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะมีอยู่ ยี่สิบ แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่เก้าคือเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่สิบค่ะมี ยี่สิบ แต้ม ขณะที่อันดับที่สิบเอ็ดนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะมี สิบเก้า แต้ม เท่ากันกับฟูแล่มอันดับที่สิบสองนะคะ แต่ว่าทางด้านของฟูแล่มแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด อันดับ สิบสาม บอร์นมัธค่ะ สิบสาม นัดมี สิบแปด แต้ม เวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่สิบสี่นะคะมี สิบห้า แต้ม อันดับ สิบห้า เอเวอร์ตัน สิบสี่ แต้ม อันดับ สิบหก เลสเตอร์ซิตี้มี สิบสาม แต้ม อันดับ สิบเจ็ด คริสตัลพาเลซมี สิบสอง แต้ม อันดับที่ สิบแปด อิปสวิชทาวน์มี เก้า แต้ม เท่ากันกับวูฟแฮมตันอันดับที่ สิบเก้า ส่วนเซาท์แฮมตันอันดับที่ ยี่สิบ มี ห้า แต้มค่ะ โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟูแล่มลงสนามพบไบรตันในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที และบอร์นมัธพบกับสเปอร์ในเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ